แสดงจาก พระเอกตลอดกาลนะครับพระเอกชำนาญพรอนงค์ นี่คือพระเอกชำนาญพรอนงค์นะครับพระเอกฉายาตลอดกาล รับบทเป็นกษัตริย์ตองขยีชิง และพบกับพระเอกมากด้วยประสบการณ์นะครับด้านหน้าเวที เขาไม่ใช่ใครครับ พระเอกราชานนท์ หอมหวลสาม ด้านหน้าเวทีนะครับพบกับพระเอกตลอดกาลพระเอกชำนาญพรอนงค์นะครับ และพระเอกคนจนราชานนท์หอมหวลสามนะครับ
ในนิเวศ ราชวัตร องค์จอมกษัตริย์ใจสิง ทั่วโลกยกย่องว่าใหญ่ยิ่ง พระไทยพระหญิง ยวนยวง ไม่มีใครรบ กับเรา ไม่ผิด ดังเรา เสือร้าย ไม่ทิ้งชาติเสือ เชื้อสาย ออกท้าทายไปทั่ว ทั่วทั้งสิบสอง ปันนา ต่างไม่กล้า ยอมกลัว
จะเอ่ยความตามข้อ มาถึงโน พระทาง เป็นนายทัพ แนวหน้า ใครก็ไม่กล้าคิดชั่ว สร้างความเจริญ รุ่งเรือง ไม่ให้ บ้านเมืองมองมั ง
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้ศิลปินด้านหน้าเวทีนะครับ
นะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับที่มอบให้กับน้องบิ๊กด้วย พระเอกขวัญใจคนจนนะครับและชานนท์ หอมสาม และพระเอกตลอดกาลพระเอกชำนาญ พรอนงค์นะครับ
ไม่มีใครเชียร์เชียร์กันเองซะแล้ว
เงินรางวัลที่พระเอกชำนาญได้จะร่วมทำบุญทั้งหมดนะครับ
มอบให้กับคุณแม่ลำแพนทั้งหมดเลยวันนี้
ครับผม
โถเดือนนี้เพิ่งมีสองคืนเองนะพระรัต อย่ามีแมวริรอนสิทธิเลย
เดือนหน้างานหาครับ
อ๋อ
ขอเดชะฝ่าบาท บัดเดี๋ยวนี้เกล้าหม่อมชั้นนรธา มาขึ้นเฝ้าฝ่าบาทตามที่ได้รับสั่งแล้วพะยะค่ะ
เสียดายนะ พระมเหสีของข้า ประสูติราชบุตรออกมา ต้องสิ้นพระชนลง เสียดาย ที่ราชบุตรของข้า ไม่ได้ดื่มนมร่วมเต้า ไม่ได้เห็นพระพักตร์ของพระมารดาเลยสักนิดเดียว แต่ก็เอาเถิด ข้าเป็นกษัตริย์ที่เข้มแข็ง ทั้งสิบสองปันนารู้จัก ตองกะยีขินเป็นอย่างดี นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้า จะปฏิเสธเรื่องสตรี มีอยู่หนทางเดียว ที่ข้าปรารถนายิ่งนัก นั่นคือ แผ่ขยายอาณาเขต ให้ครบสิบสองปันนานคร มีแผ่นดินใด ที่ยังดื้อ มิยอม สิโรราบให้แก่เราบ้าง
แผ่นดินนั้น ก็คือดินแดนแห่งตะเกิงใหม่พระเจ้าข้าฝ่าบาท
สั่งทหารทุกหน่วยทุกกอง พระราชครูนรธา
พระเจ้าค่ะ
ท่านเป็นทัพหน้า ข้าตองขยีขิน จะเป็นทัพหลวงออกศึกครั้งนี้
รับได้กล่าวพระเจ้าค่ะ
ครั้นว่า ดาวประกาย เล เลเล เลเลเล ยัง เสียงโอ สนั่นไป สั่ง ทหารเตรียมทัพ
พร้อมด้วยเกล้า
เลเล เลเลเล
ชักวาย ยกทัพใหญ่ ใคร ทำศึก
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
บทบาทการแสดงของพระเอกชำนาญ พรอนงค์นะครับพร้อมทั้งพระเอกราชานนท์หอมหวลสาม และช่วงนี้